อี พี หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า พระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภา พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกาศ ราชกิจจานุเบกษา สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ให้ไว้ณวันที่ สามสิบ พฤษภาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีที่เก้า ในรัชกาลปัจจุบัน โดยที่มีความจำเป็นเพื่อประโยชน์แห่งรัฐ สมควร จะเรียกประชุม รัฐสภาเป็นการประชุมสมัยวิสามัญ อาศัยอำนาจตามความในมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง และ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ของ รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ตรา พระราชกฤษฎีกาเรียกประชุมสมัยวิสามัญแห่งรัฐสภา ตั้งแต่วันที่ สิบแปด มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผู้รับสนอง พระบรมราชโองการ เศรษฐา ทวีสินนายกรัฐมนตรี หมายเหตุเหตุผลในการประกาศใช้ พระราชกฤษฎีกาฉบับนี้คือ โดยที่ได้มีการปิดประชุมรัฐสภาสมัยประชุมสามัญประจำปี ครั้งที่สอง ตั้งแต่วันที่ สิบ เมษายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามพระราชกฤษฎีกาปิดประชุม รัฐสภาสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่สอง พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่เนื่องจากมีความจำเป็นเพื่อประโยชน์แห่งรัฐ ตามมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย สมควรที่จะเรียกประชุมรัฐสภา เป็นการประชุมสมัยวิสามัญจึงจำเป็นต้องตรา พระราชกฤษฎีกานี้ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง พระมหากษัตริย์ทรงเรียกประชุม รัฐสภา ทรงเปิดและทรงปิดประชุม มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วรรคสอง พระมหากษัตริย์จะเสด็จพระราชดำเนิน มาทรงทำรัฐพิธีเปิดประชุมสมัย ประชุมสามัญประจำปี ครั้งแรกด้วยพระองค์เอง หรือจะโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระราชทายาทซึ่งทรงบรรลุนิติภาวะแล้ว หรือ ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นผู้แทนพระองค์ มาทำรัฐพิธีก็ได้ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วรรคสาม เมื่อมีความจำเป็นเพื่อประโยชน์แห่งรัฐ พระมหากษัตริย์จะทรงเรียกประชุมรัฐสภาเป็นการประชุมสมัยวิสามัญก็ได้ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสอง วรรคสี่ ภายใต้บังคับ มาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบสาม และมาตรา หนึ่งร้อยยี่สิบหก การเรียกประชุม การขยายเวลาประชุม และการปิดประชุมรัฐสภา ให้กระทำโดย พระราชกฤษฎีกา รัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ มาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า พระมหากษัตริย์ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการตรา พระราชกฤษฎีกา โดยไม่ขัดต่อกฎหมาย